คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมษกันก่อนนะครับทุกคนในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับทั้ง 12 ราศีจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้จะมา เจาะชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลย เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะครับดาวมฤตยูเนี่ยในภพเรือนการเงินซึ่งแน่นอนนะครับชาวเมษก็ยัง คงผันผวนเรื่องของการเงินอยู่เหมือนเดิม นะเพราะว่าตรงนี้เป็นดาวปีอยู่อีกประมาณ 5 ปีนะ การลงทุนการเสี่ยงโชค นวัตกรรมใหม่ๆอาชีพใหม่ๆนะที่ไม่เคยคิดจะทำแล้วก็ก่อให้เกิดรายได้นะก็ชาวเมษก็อาจจะมาสนใจ นะครับมากระโดดลงมาลงทุนในเรื่องนี้ก็ได้ แต่อะไรที่มันไม่คุ้นเคยอะไรที่มันไม่ค่อยที่จะมีประสบการณ์เนี่ย ชาวเมษก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับเพราะว่าความเป็นมฤตยูเนี่ยมันมีโอกาสจะดีก็ดีนะคือถ้าเกิดจะร่วงนี่ก็ร่วงเลยนะครับตั้งตัวไม่ทันเลยนะเพราะฉะนั้น จะคิดจะทำอะไรนะครับใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีๆ นะ อันนี้ก็เป็น ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของดาวมฤตยูนะครับชาวเมษก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสนะครับทุกคนดาวพฤหัสในภพสหัชชะ นะครับ เขามาจากสุภะแล้วก็วินาศเพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางนะ มีโอกาสติดต่อสื่อสารทางไกลนะครับมีโอกาสเดินทางไปในที่ใหม่ๆต่างถิ่นแดนไกล นะแต่เนื่องจาก ดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจากวินาศนะครับวินาศมันก็คือ มันแปลว่าเสียหายก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการเดินทางการเจรจาการติดต่อนะครับระวังข้อผิดพลาดข้อเสียหายนะพูดคุยอะไรก็ต้องใช้ความเป็นพฤหัสเนี่ยคือมีสติในการพูดนะรอบคอบแล้วก็คิดก่อนพูด ในเรื่องของการเดินทางการขับขี่เนี่ยก็ต้องตรวจเช็คอุปกรณ์การเดินทางนะครับ ถ้าเกิดเดินทางโดยรถยนต์ขับขี่เองก็ต้องตรวจสอบ นะประกันนี่อย่าให้ขาดเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงนะครับมีปัญหามันจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะ มาดูดาวเสาร์นะทุกคนดาวเสาร์นี่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะการงานไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะ นั่นหมายความว่าชาวเมษมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานนะครับ นะแต่ดาวเสาร์นี่เป็นดาวปีนะเขาอยู่นานนะครับแต่ก็ดาวเสาร์ก็จะมีเดินหน้าถอยหลังอยู่แถวๆนี้เพราะฉะนั้นการงานก็ยังคง ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ มอง อีกมุมหนึ่งนะ มองดาวราหูเนี่ยราหูเป็นดาวลาภะดาวแห่งความสำเร็จเป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมเพราะฉะนั้น ถึงการงานจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่พี่ตี๋ก็มองว่า ภาพรวมๆมันก็ยังดีอยู่ นะครับอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายนะครับหรือไม่ก็ผันตัวจากเบื้องหน้าไปอยู่เบื้องหลังนะครับเพราะวินาศก็มีความหมายไปว่าเบื้องหลังก็ได้ นะอาจจะไปทำอะไรธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัวก็ได้นะในช่วงนี้เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนสหชะอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวนะครับทำอะไรใหม่ๆร่วมกันในครอบครัวก็ได้ในช่วงนี้มีโปรเจกต์ลับๆนะที่ยังไม่บอกใครก็ได้ อาจจะเป็นงานจ็อบงานเสริมก็ได้นะครับในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคนดาวเดือนก็คือดาวประจำตัวนะเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวชาวเมษเลยนะครับดาวอังคาร ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนปุตตะ นะปุตตะก็คืออะไรที่มันใหม่ๆในเดือนนี้มีโอกาสที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ๆมีความคิดอะไรใหม่ๆมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในเดือนกรกฎาคม แล้วก็ปุตตะเนี่ยยังแปลว่าเด็กอีกด้วยนะก็มีความกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งมีความสดชื่นกระชุ่มกระชวยนะครับสำหรับชาวเมษ นะมีโอกาสได้ ทำอะไรแบบ ตามใจตัวเองนะในเดือนนี้นะครับ แต่ดาวอังคารเนี่ยเขามาจากมรณะด้วยนะมรณะไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเนี่ยก็ต้องระวังเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับเราอาจจะไปข้องเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของการเดินทางนะครับบางทีลูกหลาน อาจจะเดินทางไปไหนเราก็ต้องเข้าไปข้องเกี่ยวไปช่วยรับช่วยส่งเป็นธุระให้ในช่วงนี้ก็เหมือนกัน นะ การเงินนะครับการเงินของชาวเมษก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์นะครับกระดุมพระ เป็นเกษตรนะครับอยู่ในบ้านตัวเองนั่นหมายความว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษการเงินค่อนข้างที่จะมั่นคง นะแต่ อยู่กับดาวมฤตยูนี่สิการใช้เงินน่ะก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าใช้ตามอารมณ์อย่าใช้ตามกระแส นะอย่าใช้เพราะว่า มีคนยุ อย่าใช้เพราะว่าเกิดกิเลสอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เงินรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้นมีเงินเก็บเอาไว้ นะใช้ให้รอบคอบคิดก่อนจ่าย นะดาวตำแหน่งนี้ดีนะการเงินนะมั่นคงนะแต่ว่าเวลาใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็ต้องคิดก่อนจ่ายนะครับแล้วก็ เรื่องของการงานพี่ตี๋พูดไปแล้วนะครับการงานก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์ไปอยู่ในภพเรือนวินาศอาจจะมีงานลับๆนะบางคนผันตัวไปอยู่เบื้องหลังก็ได้ หรือไม่ก็ทำเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะในช่วงนี้การงานอาจจะมีการผันผวนนิดนึงนะแต่พี่ตี๋มองว่ายังมีความมั่นคงซ่อนอยู่ นะ เพราะว่ายังไงก็เป็นดาวเสาร์อะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความอดทนแล้วก็ มั่นคงและก็ยืนยาวอาจจะขลุกขลักตอนแรกนะครับแต่ว่าในระยะยาวมั่นคงแน่นอนนะครับ มาดูความรักกันบ้างนะทุกคนความรักของชาวเมษก็คือดาวศุกร์นะดาวศุกร์ดาวปัตตนิมาอยู่ในภพเรือนการเงิน นะเรื่องของการเงินชาวเมษนะครับก็มีคนรักคู่ครองมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อาจจะมาช่วยสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แต่ ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดมีการลงทุนอะไรเกี่ยวกับคู่ครองคนรักเนี่ย ก็ต้องแยกแยะให้ออกนะว่าธุรกิจก็คือธุรกิจนะความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่าเอามาปนกันมิฉะนั้นจะเกิดปัญหาได้นะครับสำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับ แล้วก็มาดูดาวพุธนะครับทุกคน ดาวพุธเนี่ยเขามาจากภพเรือนสหัชชะ นะสหัชชะเนี่ย ไปอยู่ใน พันธุนี่เห็นไหม ช่วงนี้ชาวเมษก็อาจจะติดต่อกับครอบครัวนะหรือไม่ก็เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านก็ได้ มีโอกาสนะมีโอกาส เดินทางกลับไปดูแลบ้านนะแล้วก็ ดาวพุธเนี่ยเขามาจากอริด้วยอริมาอยู่พันธุเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางกลับไปดูแลบ้านบ่อยขึ้น นะทั้งบ้านทั้งรถยานพาหนะคนในครอบครัวก็ได้อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วย นะเราก็ต้องไปดูแลต้องเดินทางบ่อยขึ้นเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษก็เป็นช่วงแห่งการเดินทางเลย การเดินทางการติดต่อสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นก็ขับรถอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่งนะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะไปอยู่ในเรือนสหชะ นะครับก็มีเกณฑ์การเจรจาอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ชาวเมษอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาสื่อสาร นะ ทำอะไรเกี่ยวกับ ธุรกิจครอบครัวก็ได้นะอาจจะคุยกับคนในครอบครัวเรื่องงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆ อาจจะมาแอบช่วยอยู่เบื้องหลังก็ได้ นะ บางทีอาจจะครอบครัวอาจจะมีงานอะไรให้เราเข้าไปช่วย อยู่เป็นที่ปรึกษาอะไรก็ได้นะก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าดาว ค่อนข้างที่จะเอื้อให้มาทางนี้อยู่เหมือนกัน นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในภพเรือนสหชะเขาได้ราชาโชคด้วยนะเพราะฉะนั้นคือดาวเข้ามาดีนะครับ การลงทุนนะครับการเจรจาอะไรในครั้งนี้ มีทิศทางในทางที่ดี นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับที่เห็นเด่นๆก็คือมีโปรเจกต์ใหม่ๆ นะ แต่ว่าที่ต้องให้ระวังนะครับก็คือการเจรจาการพูดการคุยนะครับต้องมีสตินะต้องใช้ความเป็นดาว พฤหัสให้เป็นประโยชน์นะครับพูดให้มีสติให้รอบคอบ คิดก่อนพูดนะแล้วก็เรื่องของการเดินทางการขับขี่ยานพาหนะก็ต้องตรวจสอบตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยนะครับประกันนี่ก็อย่าให้ขาดเพื่อป้องกัน อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะผ่อนหนักจะได้เป็นเบานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ